ดูกินสองพี่น้อง ดูแม่เดินถ่ายแม่น้ำเพชร เขาไปกินด้วยกันครับ เป็นคู่กัน ว่าสองคุณแม่นี่ก็เป็นคู่กันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ มันฉลาด ฉลาดนะครับ ของกินนี่วิ่งเร็วเลย โอ้ สองคุณแม่ ฉลาดนะครับ อุ้ย เป็นสีส้ม โดนแดดไปเป็นสีส้มเลยครับ ดู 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 โอ้ แก้วตาเป็นสีส้มแล้ว เท่ไหมนะครับ แก้วตาย้อมสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้วครับ ฉลาดซะด้วย ดูไปยืนรอกินอย่างเดียว ดูหญ้า หญ้าไม่ดึงเองด้วย ไม่ดึงเองด้วย โอ้ ไม่ดึงเองอีก สบายเลยเขา ฉลาดจริงๆ เลยครับ เอาเปรียบแบบนี้ เอาเปรียบพี่นพหรือเปล่า แก้วตาเนี่ยฮะ มาดูต่อ ขนาดนี้ยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดตามพ่อเลย เดินตามพ่อเลย พ่อไปไหนหนูไปด้วย เพราะหนูได้กินสบาย อยู่เป็นด้วย อ้อนด้วย ดู ดู ดู
หาเองหมด
<laughs> เออ ไม่ยอมหาเองเลยครับ
หาเองเหรอ
เออ ให้พ่อดึงให้ตัวเองยื่นมือรอรับอย่างเดียวนะครับ ดู ดู ดูใกล้ๆ ดูเด็กดื้อ เดี๋ยวตุ้ยตุ้ยแก้ม แก้มป่องเลย
ดูที่มือ ทำไมไม่หาเองมา
<laughs> มือนี่หยิบอย่างเดียวเลยครับ มือนี่ชี้มาหาแต่มือพ่อเลยครับ ดูครับ ดูมือน้อยๆของเขา ดู เอ้ย ดู โอ้ โยนทิ้งอีก เอ้า วันนี้ต้องโดนตีมือ ไปแล้ว โดนผมบ่นมั้ง มันสงสัยโดนผมบ่นเลยครับ ไปแล้วนั่น สงสัยเบื่อแม็กบ่นแล้วครับ ไปกินเองเลยนั่น เห็นไหมครับ งอนแล้วครับ ไปดึงกินเองแล้ว ดึงกินเองแต่ตาเหล่ดูพ่อนะครับ ว่าพ่ออยู่ตรงไหน เผื่อได้กินหญ้านะ สงสัยบ่นมากไปครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มีผลไม้ด้วยนะครับ แต่ว่าให้คุณแม่ปอกให้อยู่ครับ ดู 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 เห็นพ่อนะครับ เห็นพ่อเดินแล้วก็เดินตามเลยครับ ดูนะครับ ดูเด็กดื้อ เห็นพ่อ นะ เออ เกินไปแล้วครับ ฉลาดแกมโกงเนี่ยเกินไปแล้ว ตีเนียนเลยครับ ตีเนียนเดินมากิน เห็นพ่อเดินมา เดินมารอเลย ดู ดู ดูขา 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 น่าตีไหมล่ะครับ แบบนี้น่าจับตีตูดมากๆเลยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปตามแล้ว โอ้ ได้ยินเสียงนกด้วย โอ้ย มีเสียงนก มีตัวเล็ก ตัวเล็ก ไม่เห็นแต่ตูด ไปหาพ่ออย่างไวเลยครับ
กินคนเดียวเลย ไม่แบ่งพี่กินบ้างเลย เอาพี่นพอ่ะ เอาพี่นพอ่ะ
ตัวเองกินเยอะกว่าเขา ตัวเองให้แต่พ่อดึงให้ ดูแก้วตา เดินมาอย่างไกลเลยนะครับ เนี่ยครับ เดินตามคุณพ่อเพราะว่ารอกิน เพราะว่าเขาเดินตามพ่อเขาได้กินนะครับ เขาก็จะรักคุณพ่อครับ เพราะเขาได้กินกับพ่อเขาก็จะเดินตามนะครับ ดูครับ แม่เขาอยู่ตรงนู้น ลูกเขาเดินออกมา เพื่อมาเดินตามกินกับพ่อนะครับนี่ ไหนๆ เอาผลไม้มาให้กินหน่อยวะ แม่ เสียย่าง เอาผลไม้มาป้อนหน่อย แม่ปอกอยู่นู้นไกลนะครับ เดี๋ยวรอให้คุณพ่อไปเอามาให้ตัวแสบกินก่อนนะครับ พี่นพก็เดินตามแล้ว ลูกช้างนี่เขาจะฉลาดนะครับ แบบว่าเขาได้กินกับคนไหนบ่อยๆ เขาก็จะรักครับ รักคนที่ให้เขากินบ่อยๆ เวลาเห็นหรือว่าเวลามาป่าแบบนี้ครับ ก็จะเดินตาม เพราะว่าเดินตามแล้วเขาได้กิน เขาก็เดินตามอยู่นั่นนะครับ แล้วเขาก็จะรักด้วย รักคนที่ให้เขากินบ่อยๆ พี่นพไปนู่นแล้วครับ แก้วตา แก้วตากับแม่น้ำเพชรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแคนตาลูปหรือเปล่านี่แหละครับ น่าจะแคนตาลูปนะครับ เราไปยืนกินตัวเดียวตรงนู้นนะครับ ไปแล้วพี่นพ อยู่นู่นนะครับ ไกลๆ พี่นพนี่เขาใจกล้ามากเลยนะครับ สมกับเขาเป็นช้างตัวผู้แล้วครับ เขานี่ไม่กลัวอะไรเลยครับ ออกห่างแม่ไกลแล้วทุกวันนี้ เริ่มแต่โตเป็นหนุ่มก็เริ่มออกไกลแล้วครับ เริ่มแบบใจกล้าขึ้นแล้ว <laughs> ดูครับแต่ละตัว
เอาละมามามาคนงามมา
มาแล้วมา
มามา
ของหวานของหวานผลไม้
มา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 ยืนพร้อมๆกันเลย
พี่โน้ตมานี่มา ดูมือ
เนี่ย
โกงอันนี้โกงอันนี้ ตลอดเลยแก้วตานี่
พอแล้วเอาเดี๋ยวถอยถอยให้แม่กินด้วยถอย
โอ้ย
ถอยถอย
ตัวเล็กดันไว้คุณแม่ไม่ได้กินแล้วครับ
กินช้าๆกินช้าๆลูก ช้าๆพอป้อนไม่ทันหรอกมันตะมันไหล
กินหญ้าต่อไปก็กินผลไม้
กินช้าๆ
เปลี่ยนบรรยากาศจากกินในบ้านมากินอยู่ที่ ป่านะครับ
งาพี่นกหาย
ติดแต่โคลน
หายที่ไหน นี่ มีแต่ขี้ดินนี่ ช้าๆลูกช้าๆ
เสียงปาก
เสียงกินแข่งกัน เสียงเขาดูดลมครับดูดเขาใช้งวงดูดลมดูดเอาผลไม้ แล้วก็มาใส่ปากครับ
เจ๊ดูแก้ว
แก้วนี่จะเอาหัวมุดตะกร้าแล้ว
มันจะเขาคำไว้ใดเขาคำไว้อ่ะ
ส่วนเขียว
นี่ แป๊บเดียวหมด
หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วมาพ่อไปเก็บพ่อไปเก็บ
<laughs> แก้วตาแก้วตาแก้วตาขอเล็ม ขอเล็มนิดนึง
หมดแล้ว
พี่นบเลแล้วนะ นบเลเห็นแม่ถือเนี่ย
<laughs> มีวิตามินด้วยครับ
ขอบคุณ พี่นิวนะคะแคนตาลูปสั่งมาจากบ้านนี่ ป้าเจี๊ยบ FC อนงนาง วิตามินซีนมเม็ด
วิตามินซีกับนมเม็ดนะครับ นี่มาแล้วนี่
แล้วมาจากอยุธยาด้วย
เอา สักนิดสักนิด สักนิดเลย
สั่ง
สวัสดีจ้าด้วยจ้า
ให้เด็กๆนะคะ
เอาสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อน เอาไม่จ้าไม่กิน ไม่ให้กินนะขี้ดื้อต้องจ้าก่อน
เดี๋ยวให้กินก่อน
จ้าสวยๆเร็วขอบคุณจ้าก่อนเร็ว พี่คนดูอยากดูแล้วพี่ FC เขาว่า
เอาหวัดดีหวัดดีแล้วหวัดดีแล้วหวัดดีหวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดี
อยากเห็นแก้วตาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีจ้า
จ้า
หวัดดีจ้า
พี่นบด้วยลูก
นบหวัดดีด้วยนบหวัดดีครับหวัดดีครับครับ
นี่เอาพร้อมกัน โอ้ถอนสายบัวบ่นั่น <laughs> ถอนสายบัวบ่ เดี๋ยวจะถอนอีกรอบหนึ่งนี่จับฝึกถอนสายบัวเลยนะครับ
เอานบมานบมา คือกินขนมขาไก่เลย มากินขนมขาไก่เลย
มัน
โอ้ย มันพากันจับกิน โอ้ยกินเยอะด้วยแย่งกันกินเลยครับ
เอาสองแม่ก็ไม่กินหรอก
อันนั้นบ่ต้องเนาะกินอันนี้แหละ เอาหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้า
เนี่ย
จ้าด้วยใส่ตูดด้วย
เอามาเขาใส่หัวน่ะนะเขาใส่อยู่นะ พี่นพสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพี่นพสวัสดีครับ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 ครับนพสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ย
พี่นพครับแบบง่ายๆแต่หล่อครับ
เสียงรอโชว์
แต่วิตามินเราเอาไว้ไปป้อนช่วงเช้ากับช่วงเย็นอยู่บ้านนะครับ อะไร
ดูพี่นกควายขา
ค่อยขากินนะ นั่นนะที่เลยครับที่ค่อยขากิน ครับ
เดี๋ยวพ่อป้อนลูกพ่อป้อน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณ พี่ FC ที่ ส่ง ทั้งวิตามินนมเม็ดแล้วก็แคนตาลูปมานะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขกันทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับผม